สวัสดีครับพบกับ Parkku Log ครับ Chocobo Dungeon สองอ่าตอนที่สองไม่มีคนดูแต่ก็จะเล่นนะเราจะผ่านเกมนี้ไปต้วยกัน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  โอเค Enter the Dungeon ขอบคุณนะครับ Ripin Musashi เนาะ Dispel โอเค เก็บของได้ยาหนึ่งขวด ก้อนหิน เอาไว้เตะใส่ได้ ตอนนี้สิ่งที่ต้องการคือบัที่ต้องการต้องการม้วนคัมภีร์เยอะๆ เตะใส่เลย ฮาวกะ หิวกินข้าวห้าวกินตีนของแต่เลยเกมนี้ หิวก็กินข้าว ห้าวก็กินตีน ดิกเกอร์ ดิกเกอร์ คัมภีร์ธาตุลม อ๋อ เทเลพอร์ตแท็ก อืมอืม กดผิดปุ่มตลอดเลย Empty Files Digger Crow เดี๋ยวเกิดไปป้าตะหนุ่มเอา Go to down สิจ๊ะ ลองพอลอง ของตก บังอาจ คาถาไฟ โอ้ย ดิกเกอร์อีกแล้ว แหน่กะ แหน่กะ อือหือ อือหือ ต้องใจเยอะๆ มูชเดอร์ ไป ไปเลย ลงไปเลย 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 แหน่กะ แหน่กะ เอาวาบเฉย อือหือ บอวาบ บอวาบ อืม อืม ไม่อะ ลองหาตังลงไปเรื่อยๆให้เร็วที่สุด อ๋อ ถาดหลุม ทัว ดูลาลิตี้ตั้งโอ้ยตั้งเยอะ โอเค อาหารต้องมีอาหาร เก็บขวดไว้ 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 อีหนูผี อีหนูผี โอ้ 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 ลด ลดไปแค่หนึ่งเอง บังอาจ บังอาจ เจ้าไม่ใช่คู่มือ คู่มือของข้าหรอก ปล่อยมันแตก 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 นี่ โชโคโบอ้วน ไม่มีทางหรอก จะไม่รู้หรอกว่าจะเจอ นี่ดูอะไรอะนะ นี่คือเชียน เป็นดงของกอบบิน โอ้โห โชโคโบอ้วนตกใจ อาอะไรนะคะ โอ้ย เข้ามาใกล้เกิน นั่นไง นั่นไง ไม่ได้ชอบที่นี่เลย ฉัน ฉันจะไปแล้ว อืม Great the whole yourself แล้วแต่แกเลย ไม่ต้องขอถั่วฉันกินอีกนะ อืม ก็ได้ ไม่แล้วที่นี่มันอันตรายเกินไปอ่ะ จะว่าไปแล้ว เจอกันข้างนอก แล้วแต่เลย ดูแลตัวเองด้วยกัน เดี๋ยวก่อนสิ เออ เดี๋ยวผมไปเองครับ โอ้ย สัตว์ประหลาด อือหือ ไม่ใช่สัตว์ประหลาด กดปุ่มผิด กดปุ่มผิด อืม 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 กดปุ่มผิดชีวิตจะเปลี่ยน นี่นี่นี่สายฟาดเอ้ยเมาเมา เอาที่มีเยอะๆก่อนเอาน้ำแข็งไปไปดุยน้ำแข็งตกใส่หัว แบะ เยี่ยม เตะทัวเตะทวง เตะทวงความเจริญ เงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นเอาไปเจ็ด อ่าเลเวลขึ้น หืมหืมหืม เตะส้นตีนส้นตีน เป็นไงล่ะเธอ โอ้เธอ เอช พี Recovery เหรอ อ๋อมันจะ Recovery ตรงไหนอะ ไปก่อนเลยไปก่อนเลย โอ้โหเต็มตีน อืมพอ Recovery กับหันมันรีโคบนะ โอเคแม่นางสวัสดี โอ้นายเองครับ เอาเรามีเรื่องที่อยู่ในดันเจียนนี้นะอืมเอโตะ อ่ะนี่เราเป็นเพื่อนกัน นี่สอนสอนพระเอกสอนตัวเขาผสมของน่าจะ What's wrong อ๋อเอาสองอันมารวมกัน ไม่เข้าใจเท่าไหร่แต่จะลองดูนะ พร้อมยัง อ่า ลุงโบเอา นี่นี่ เอาเป็น fire ก็เป็นพาร์ทสอง เป็นดิกเกอร์แล้วกัน ไล่เวทไฟ จีบุม เวทเรนเรน แอโร่ ถ้าเขาเปลี่ยนเป็นดิกเกอร์เขาจะสามารถใจท่าพิเศษได้ก็คือดิกเกอร์ เฮ้ย อย่างนี้ไง อ้าว จำแมปไปได้โจมตีเบาลงแต่ว่า เนี่ย เนี่ย เตะเบาแต่ใช้ส้นตีนพิทักษ์โลกเสมอ อืม เฮ้ย skeleton skeleton ดูดเลือดดูดเลือดดุนดวนดูดเลือดดุนดวน ดูดเลือด skeleton มันคงจะดูดได้แหละ อือหือขวดเป่าขวดเป่า หนังสือไฟ เออค่ายตัวนี้ด็อปอันนี้ดีเฮ้ย ด็อปหนังสือเวท อย่างออรีไซเคิลบ็อก เอาไว้ทิ้งของ ตัวนี้ต้องเอาถ่านี่เล่นมันถ่าไฟไฟเยอร์ อืมไม่ตายก็หำหดเลยจ้า ขวดเปล่า อืม Let's hurry up รีบไปกันเถอะ โอเค น่าจะก็น่าผมขอเช็คก่อนว่า ไม่ใช่ stat ผ้า examine nothing better setting spell level เออ ใจไฟแหมสองเตือเลเวลขึ้น อืม creator อะ creator มันเป็นท่าอย่างวะ เดี๋ยวต้องลองดู ถ้าไฟนอนต้องมีมนต์อสูร เดี๋ยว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 บ่ไหวละบ่ไหวละ เดรน เดรน เดรนต้องเข้า วายไฟสิเลย หืม เอาของแกะออกมาได้แหมตั้งหาก เสียดายว่ะ อือหือ งานนี้ไฟต้องเข้า นักวาบ อืม อ้าว จะไล่เวทใส่กันก็เอา ถาดลมไป พลังลมพิฆาตมัน จึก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  อืมอืมอืม สัว สัว เอามาหินตกใส่หัวแม่ม นี่มาหินตกใส่หัว ทันเดอร์ ทันเดอร์ อ๋อ ลายเวทบ่มีผลตัดนี้ โอเค โอเค ลงเลย ว่าจะลงไปให้จนถึงบอสให้เร็วที่สุดอะ อืมอืม ซัมบอสก็เป็นพวกอันเดดเนี่ยนะ ใจท่าปกติ ใจท่าที่ก็บ่เคยตาย ดูดเลือดก็จีได้เหีย อันเดดอะ ถ้าผมจำบ่ผิดบอสน่าจะเป็นอันเดด ร้านขายของ แบะ โอ้ บะตาย ไอ้เหี้ย อืด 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 เอา จะแตกแล้ว จะแตกแล้ว อ่านมาถาดดิน อ้าว หลง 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 โอ้โห อ้าว ตกใส่หัวกูซะงั้น เอาไฟเหรอ เอาไฟ เอาไฟจีมัน this is G รู้จักไหมครับว่า G อืม G แม่ง อ้าว เยี่ยม อืม เอาเป็นเอิร์ธ อ่า เวทไฟมด มันเป็นยัง is something ของนี่หาไม่ได้ No effect จันเก้าและจันสิบ ว่าแล้วบอส บอสจันสิบ เอาแล้วพระเจ้าหอย Creation หลายทุกเวทนี่มี ให้ตายสิเพื่อนตายไปแล้วเนี่ย ไม่น่ารอดนะ ต้องเวทไฟอ่ะ ไม่น่ารอดไม่น่ารอดฉัน อ่ามันจะตีเขาแล้ว เทิร์นมาละเทิร์นมาละเทิร์นมาละ ใจคือมดก่อนที่เขาจะตาย โอ้โหโอ้โหอืม ถ้าเขาเตะยาเสียมันจะเป็นอะไรวะ เอามาหินตกใส่มันถือว่าแหงสุดละ เฮ้ยบอสตัวแรกกับวัจีว่ายากแล้วนะอูดีงาว แค่ของเขาบอกพร้อม ไม่น่ารอด อ๋อ Thunder Thunder หลายใส่หัวใจครับ หัวใจครับ หัวใจเท่านั้น แล้วเขาจะพูดได้ว่าเลือดบอสมันมีตัวใด อ้า ก็กลับมาแล้ว เออนะ เราไปกันใหม่ไหม มาหิวเลยอ่ะ กันนะผมขอเซฟก่อน โอเค ของผมมีละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ ฟาร์มใหม่ เดี๋ยวผมมาอาร์ตตอนสู้บอสทีเดียวกันแล้วกัน ตอนนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เฮ้ย เดี๋ยวก็อาร์ตต่อกับบอสอยู่นี่วะ จะบังสวัสดีทำไมวะ ตัดจบ แล้วก็มาต่อใหม่ ตาแนว